อยู่ให้เขารัก จากให้เขาอาลัย ไปให้เขาคิดถึงคะนึงหา เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์รายการรวมสาระธรรมะดี เสนอเรื่อง เตือนตัวเองแล้วดี รถที่เราขับขี่ก็ต้องมีเบรก ที่จะเหยียบเบรกในคราวที่ถึงทางเลี้ยวทางแยกทางร่วม หรือหยุดรถ ในขณะเดียวกันการดำเนินชีวิต ก็มีช่วงที่ต้องเบรกต้องผ่อนกันบ้างเป็นธรรมดาท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมีหลายเรื่องที่เราต้องให้คนอื่นเบรกเราเตือนเราให้สติเรา แต่คนเหล่านั้นไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเรา หรือไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับเราอยู่ทุกเวล่ำเวลา เพราะฉะนั้นจำเป็นเหลือเกินว่าเราต้องเตือนตัวเอง ลุกขึ้นมาตั้งสติ ลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเอง แล้วชีวิตก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เตือนเรื่องอะไรบ้าง ในภาษาบาลีท่านกล่าวไว้ว่า อัตตนาโจทยตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง วันนี้อาตมาภาพจึงนำมาประยุกต์ใช้คำว่าเตือนตัวเองแล้วดี หรือเบรกตัวเองได้ชีวิตจะดีมีความสุข เตือนเรื่องอะไรบ้างท่านผู้ชมทั้งหลาย หนึ่ง เตือนเกี่ยวกับกายของเรา ร่างกายนี้ยาววานหนาคืบกว้างศอก เป็นอยู่ด้วยปัจจัยสี่ อาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่ยารักษาโรค สิ่งเหล่านี้จำเป็นสำคัญในการดำรงชีพ เพื่อให้เราอยู่ได้ ทำงานได้ เรียนหนังสือได้ หรือปฏิบัติภารกิจการงานน้อยใหญ่ได้ สิ่งเหล่านี้จำเป็น ทีนี้เราก็มาเตือนว่ากายเราเนี่ย จริงๆกายเราเนี่ยมันเจริญวัยตลอดเวลา แต่ว่าคำว่าเจริญคือรุ่งเรืองก้าวหน้าใช่ไหม ในภาษาบาลีคำว่าวยะตัวนี้มันแปลว่าเสื่อมท่านผู้ชมทั้งหลาย คำว่าเจริญวัยก็คือเจริญรุ่งเรืองไปสู่ความเสื่อม ร่างกายเรานี่เสื่อมทุกวันท่านผู้ชมทั้งหลาย เราต้องเตือนตัวเราลุกขึ้นมาดูแลร่างกาย กินอาหารที่เป็นประโยชน์ เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ ร่างกายก็มีพลังงานเพียงพอ มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนวิตามินเกลือแร่ สิ่งที่จำเป็นนะครับต่อร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเรามีกำลังกาย ที่จะลุกขึ้นไปทำงาน ไปทำกิจกรรมไปทำหน้าที่ของเรา บริหารตัวครอบครัวกิจการงานให้เป็นไปด้วยดี เราต้องดูแลร่างกายเรา ต่อมาดูแลกายด้วยการพักผ่อน ถึงคราวพักก็ต้องพักผ่อน อย่าหักโหมเกินไป ร่างกายก็มีลิมิตของมัน คือมีขีดจำกัดของมันท่านผู้ชมทั้งหลาย ถึงเหนื่อยทำงานต่อเนื่องกัน แบกหามก็ต้องหยุดบ้าง หรือทำงานอยู่สำนักงาน อยู่บริษัทอยู่ห้างร้านอยู่หน่วยงานราชการก็ตาม ก็มีช่วงพักช่วงเบรกช่วงผ่อน ก็ต้องดูแลร่างกายเรา มีเวลาพักก็ต้องพัก ถึงเวลากลางคืนก็ต้องพักผ่อนนอนหลับ เพราะการพักผ่อนที่ดีที่สุดเราก็รู้แล้ว คือการนอนหลับให้สนิท การที่ได้นอนหลับให้สนิทเนี่ยร่างกายจะพักผ่อนเต็มที่ ตื่นขึ้นก็มีความสดชื่นเบิกบาน ต่อมาก็ดูร่างร่างกาย ด้วยการฝึกมารยาทกายเราให้ดี มารยาททางกายเป็นเสน่ห์ที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าท่านผู้ชมทั้งหลาย เราก็มาเตือนตัวเรา ยืนยังไม่เรียบร้อย ก็ฝึกก็ต้องดู ดูวิดีทัศน์ ดูตำรา หรือดูจากชีวิตจริงก็ได้ มีให้เรียนรู้มากมาย ยืนยังไงเรียบร้อย เดินยังไงสง่างาม นั่งอย่างไร ดูมีความมั่นใจ พูดอย่างไร น่าเชื่อถือและมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาฝึกมารยาท มารยาทของคนเราก็คือมารยาททางกาย ยืนเดินนั่งเคลื่อนไหวกายให้เป็นประโยชน์ สองมารยาททางวาจา คือการพูดโอภาปาศัย การพูดการเจรจา ปรึกษาหารือแสดงความคิดเห็นยอมรับความคิดเห็นแตกต่างเป็นช่องว่างให้เกิดปัญญาให้เกิดแนวคิดที่สร้างสรรค์ได้ มีมารยาทในการพูดพูดจาไพเราะสุภาพนุ่มนวล น่าฟังเป็นประโยชน์สร้างสรรค์ พูดให้คนรักกันสามัคคีกันพูดให้คนท้อแท้อ่อนแออ่อนไหวแล้ว มีกำลังใจเข้มแข็ง ที่จะปรับปรุงพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น เพราะมารยาทในการพูดก็ต้องฝึกเรียนรู้ มันเกี่ยวข้องกับกายวาจาและจิตใจเราด้วย เพราะฉะนั้น ต่อมาก็เอากายเราฝึกทำงาน งานคือชีวิตชีวิตคืองานบันดาลสุขท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าปราศจากการทำงานแล้วชีวิตคนเราจะมีคุณค่าได้อย่างไร โทษทีกินนอนเที่ยว มีประโยชน์ไหม ไม่มี มันก็ต้องกิน นะฮะกินนอน พักผ่อนทำงาน มีรายได้ นี่เรียกว่าเป็นมนุษย์ที่ดีมีคุณค่า ทำตัวเราให้มีคุณค่าเคลื่อนไหวกายให้เป็นประโยชน์ทำงานทำหน้าที่ มีหน้าที่อะไรก็สำรวจตรวจสอบและทำ ทำหน้าที่เป็นคนที่มีค่า ทำหน้าที่เป็นคนที่น่าเคารพทำหน้าที่เป็นคนที่ควรแก่การยกย่องเชิดชูบูชาทำหน้าที่คือการทำความดีหรือปฏิบัติธรรมนั่นเอง นี่เรามาเตือนกายของเรา และในขณะเดียวกันเราก็เตือนกายแล้วว่าถ้าร่างกายเจ็บป่วย เราก็ต้องอันแรกก็คือป้องกันก่อน ป้องกันก่อนที่จะเจ็บป่วยคือออกกำลังกาย ทำงานให้เหมาะกับเพศกับวัยฐานะของเราไม่หักโหมจนเกินไป ถึงเจ็บไข้ได้ป่วยก็เข้าสู่ขบวนการรักษาบำบัดบำรุง ซ่อมเสริมซ่อมแซม นะเพื่อให้ร่างกายนี้ กลับมาสู่สภาพปกติ จริงอยู่มันอาจจะไม่เต็มร้อยมันอาจจะลดไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเพศตามวัยครับ เพราะร่างกายเรามันเสื่อมทุกวันท่านผู้ชมทั้งหลาย นะ ไอ้ที่ดำกลับไปขาวนี่เสื่อมนะครับคือเส้นผม ไอ้ที่ยาวกลับไปสั้นก็คือสายตาของคนเรา ไอ้ที่เต่งตึงกลับไปหย่อนยาน ก็คือผิวหนัง นะไอ้ที่แน่นหนากลับไปโยกคอนหยุดหลุดออกก็คือฟันของเรา นะไอ้ที่ตึงๆก็กลับไป อืม มันตึงเซอะไปก็มีก็เช่นหูเราอะ ต้องระวัง ยิ่งทุกวันเนี่ย หลายคน หลงไหล โซเชียลมาก โดยเฉพาะลูกหลานเยาวชนก็ดี ชอบใช้หูฟังนะครับเสี่ยงนะฮะ เขาวิจัยมาแล้ว ถ้าใส่หูฟังติดต่อเนื่องกัน สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องๆกันหลายๆวันเนี่ยโอกาสที่แก้วหูเนี่ย จะเสื่อมสมรรถภาพ อ่ากลายเป็นคนหูหนัก หรือกลายเป็นคนหูตึง นะเพราะฉะนั้นสุ่มเสี่ยงมากเพราะเราใช้แก้วหูรับเสียง ใกล้มากเกินไปก็เรียกว่าแก้วหูนี่ทำงานหนัก ใช้ตาจ้อง ภาพ จาก โทรศัพท์ จากแท็บเล็ต นะจากโทรทัศน์จากคอมพิวเตอร์ ก็จะทำให้สายตาฝ้าฟางเร็ว ทำให้ตาสายตาสั้นเร็ว อันนี้สุ่มเสี่ยงต้องรักษาดูแลกายของเราด้วย นะพอสมควรแล้วก็ต้องพักเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง นี่เราเตือนตัวเราเรื่องกายท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาเราก็มาเตือนตัวเองเรื่องวาจา พูดจาดีเป็นศรีแก่ตัวพูดจาชั่วพาตัวมัวหมอง พูดดีมีคนรักเคารพให้เกียรติเกรงใจให้ของกินของฝากให้รางวัล พูดจาไม่ดีคนเขาก็ชังเขาก็แช่ง เขาไม่ชอบ เขาไม่ร่วมกิจกรรม เขาไม่ให้ความร่วมมือเป็นเช่นนั้นไป เพราะฉะนั้นเราก็เตือนตัวเองเรื่องการพูด พูดไม่เพราะ ก็พูดให้น้อยหรือไม่พูดเลย ชอบเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์ใส่สีตีไข่เรื่องโน้นเรื่องนี้ อันนี้ก็ต้องลดละ เพราะการพูดไม่ดีเนี่ย มันจะส่งผลให้จิตใจเราหดหู่ ทำให้จิตใจเรา ไม่สร้างสรรค์ มองคนอื่นในแง่ลบ มองเหตุการณ์ทุกอย่างในทางที่ไม่ดี เมื่อคิดในทางไม่ดีมากๆจิตใจก็จะขุ่นมัว ความคิดสร้างสรรค์ไม่มี เห็นแต่ทุกข์เห็นแต่โทษ จะทำอะไรก็กลัว นะจะเริ่มอะไรก็ไม่กล้า กลัวกลัวกล้ากล้าก็ทำอะไรไม่ได้ไม่สำเร็จสักอย่าง เพราะฉะนั้น พูดนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เราก็มาเตือนตัวเรา โบราณว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง อันนี้กรณีที่พูดไม่สร้างสรรค์ หรือไม่ควรที่จะพูดคำเหล่านั้น แล้วก็เว้นเสีย ไม่พูดนิ่งไว้ดีกว่า มันถ้าพูดไปแล้วมันเสียหาย ก่อให้เกิดการแตกแยก ก่อให้เกิดการเข้าใจผิด ก่อให้เกิดความไม่เข้าอกเข้าใจ หรือยุแย่ให้คนทะเลาะวิวาทบาดหมางกัน เพราะฉะนั้นคำพูดที่ไม่ดีเราก็มาเตือนน่ะคำอะไรที่เตือนแล้ว ไม่ควรพูดบ้างท่านผู้ชมทั้งหลายหนึ่ง คำหยาบ คำหยาบ คำสองแง่สามง่าม นะฮะฟังแล้ว มันทำให้ รู้สึกไม่สบายใจจิตใจหดหู่ สอง คำเท็จ โกหกปิ้นป้อนหลอกลวงกันหามูลเหตุจริงไม่ได้ ทำให้เกิดเสียหายทำให้คนรักกันต้องชังกัน ทำให้พี่น้องต้องแตกคอกันทะเลาะกันเพราะคำโกหกมดเท็จ คำส่อเสียด เอาเรื่องคนนี้ไปส่อคนนี้เอาบ้านนู้นไปส่อบ้านนี้เอา หน่วยงานนี้ไปส่องานนี้ประมาณนี้ นะเขาเรียกว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น สุ่มเสี่ยงมากอันตราย แล้วก็เว้นคำพูด ต่อมา คำที่เราเตือนเราไม่ให้พูดก็คือคำเพ้อเจ้อ คำเพ้อเจ้อ คำว่าเพ้อเจ้อก็เพ้อเจ้อไปเรื่อย นอนไปก็ โกหกกันฝันดี เลขตัวโน้นตัวนี้อ่ะว่าไปเรื่อย คนโน้นว่าอย่างนี้มาทางนู้น อาจารย์โน้นคนนี้โอ้ยสารพัดเพ้อเจ้อครับ หามูลความจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำเหล่านี้เตือนเราไม่ให้พูด แต่คำที่ดีก็มาเตือนตัวเราให้พูด เช่นคำพูดที่ไพเราะ พูดเท่าไหร่เป็นกำไรของชีวิต มีคนรักมีคนให้เกียรติ และก็ได้รับเกียรติจากคนที่อยู่รอบข้าง สุภาษิตวาจา อยู่ในช่วงจังหวะที่เราจะพูดจะสอนจะแนะจะนำสามารถพูดได้ แต่ถ้าเราไม่อยู่ในฐานะที่จะเป็นผู้สอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปพูดสุภาษิตวาจาอะไร เพราะเราไม่ใช่อยู่ในฐานะผู้สอน จะพูดต้องระวัง ดูจังหวะดูโอกาสดูเวลา อย่าพูดพร่ำเพรื่อ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอวดรู้ไปซะ ถ้าอยู่ในภาวะผู้สอนก็ไม่เป็นไร อยู่ในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องคนรู้จักมักคุ้นกันก็พูดให้ฟังได้ มาอย่างนี้นะมีภาษิตบทหนึ่งว่า ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น มา พ่อจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง กรณีพ่อพูดกับลูก แม่พูดกับลูกพี่พูดกับน้องเพื่อนพูดกับเพื่อน ปู่ตาย่ายายพูดกับหลานครูบาอาจารย์พูดกับลูกศิษย์ ดูจังหวะโอกาสที่จะให้ความรู้ บางทีเรา เดี๋ยวนี้เป็นความทุกข์ใจของผู้ปกครองท่านผู้ชมทั้งหลาย สอนลูกไม่ได้สอนหลานไม่ได้ เออมันก็เป็นทุกข์เหมือนกันเนาะ วันก่อนลูกศิษย์ <laughs> โพสต์มาบอกว่า สอนลูกศิษย์ที่อยู่โรงเรียนง่ายง่าย แต่พอมาอยู่บ้านสอนลูกนี่สอนยากยากเออมันก็น่าคิดนะท่านผู้ชมทั้งหลาย นะมันก็แปลกเหมือนกัน แต่ก็อย่าไปหมดกำลังใจ ยังไงยังไงเด็กก็คือเด็ก หมายความว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก เป็นผู้ใหญ่อย่าละความพยายามที่จะช่วยเหลือเด็ก ถ้าเราเป็นคนเก่งคนดีหรือมีความรู้ความรับผิดชอบพอถ้าไม่ช่วยคนที่ไม่เก่งคนที่ไม่รับผิดชอบ เขาก็ยิ่งจะไม่เก่งไม่รับผิดชอบต่อไป เราต้องหาช่องทางโอกาสช่วยเหลือเขา นะลูกล้อลูกชน นะรู้ให้เท่ารู้ให้ทันติดตามให้ได้ นะประคับประงมพูด นะ เอา อุบายในทางที่ดี ด้วยความจริงใจครับ เราไม่ได้ที่จะไป สร้างเรื่องหรือกลอุบายทำให้เขาเสียหายหรอก เขาเรียกว่าเป็นกุศโลบาย ให้ได้สติให้ได้ปัญญาให้รู้เนื้อรู้ตัวรู้ใจคนเราถ้ารู้ตัวเองมากขึ้นเนี่ย เขาก็จะดูแลตัวเองได้ แต่ถ้าใครเขากลับตัวไม่ได้รู้รู้ไม่เท่าทันตัวเองปุ๊บก็ลุ่มหลงตัวเองนะครับกินเที่ยว เอาแต่นอนเอาแต่ใจ นะสร้างปัญหาไปเรื่อยก็ต้องช่วยกัน ผู้ใหญ่หลายคนก็ต้องช่วยกันหลากหลายวิธี เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ช่วยกันดึงคนน้อยช่วยกันดัน อ่าช่วยกันประคับประงม สิ่งดีก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นคนเก่ง หรือผู้หลักผู้ใหญ่อย่าท้อ ต้องช่วยกันดูแลลูกหลานให้เขาเดินต่อได้ เพราะฉะนั้นการพูดก็จำเป็นสำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการต่อมา คำพูดที่ควรพูดก็คือคำว่า ขอบคุณ ขอบใจ อันนี้สำคัญ อันนี้ก็เตือนตัวเราให้พูด หลายคนพูดไม่เป็น ไม่คุ้นเคย แต่ก็ต้องหัดพูดมันเป็นคำที่ฟังแล้ว สบายใจ มันเป็นคำที่ได้รับเกียรติคืนมา ใครก็ตามที่ทำประโยชน์ให้เรา หรือมีน้ำใจกับเราจะเป็นคนที่อายุมาก เท่ากันหรืออายุน้อยกว่าก็ตาม มันมีคำที่จะต้องพูดอยู่ ผู้ที่อายุมากกว่ามีคุณวุฒิวัยวุฒิ เขาทำคุณประโยชน์ให้ช่วยเหลือสงเคราะห์เรื่องอะไรก็ตาม แม้ให้ความรู้ให้ความคิด นะฮะหรือแบ่งปันของให้สิ่งของก็ตาม เราก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะ มันเป็นมารยาท ในการพูด ต่อไปเขาก็อยากจะช่วยเหลือเราแบ่งปันให้เรา ถ้าคนเสมอกันก็ขอบใจเพื่อน ขอบใจน้อง ขอบใจหลาน ขอบใจนั่นเหลนนะ เป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย และมีคำหนึ่งที่ควรพูดเหมือนกันแต่นี่เป็นจังหวะ พูดพร่ำเพรื่อไม่ได้ มันไม่น่าฟัง คำว่าขอโทษ คำว่าขอโทษเนี่ยมันจำเป็นใช้เมื่อเวลาเราทำอะไรผิดพลาด อาจจะด้วยความใจร้อนหงุดหงิด หรือ ในช่วงที่ กำลังอารมณ์ไม่ดี ก็ทำอะไรผิดพลาดพูดผิดบ้างแสดงกิริยาอาการไม่งามบ้าง เราก็หาจังหวะโอกาสขอโทษเขา คำขอโทษมีอานุภาพมากท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะใครที่ได้รับคำว่าขอโทษคืนมา เขาก็จะรู้สึกชื่นใจดีใจว่าเออเขารู้ตัวเนาะ ขอโทษนะครับขอโทษนะคะ ทำได้ เป็นคำที่ควรพูดท่านผู้ชมทั้งหลายเลือกใช้ให้เหมาะกับจังหวะโอกาสดีๆ ท่านจะได้รับมิตรภาพไมตรีคืนมา จะได้รับกำลังใจจะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับการต้อนรับอย่างดี อันนี้ เตือนตัวเราให้พูดคำสิ่งเหล่านี้ ประการที่สาม เตือนตัวเองเรื่องจิตใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเราเนี่ยท่านผู้ชมทั้งหลาย ฝึกได้หัดได้ กายก็ฝึกได้ให้เรียบร้อยยืนเดินนั่ง มีมารยาททางกาย สง่างามเดินเรียบร้อย นั่งเรียบร้อยยืนเรียบร้อยฝึกได้ครับ สอง วาจาก็ฝึกได้ท่านผู้ชมทั้งหลายก็มีวิชาเลยครับวิชาวาทศิลป์ วิชาวาทการ อ่าหรือวิชาการพูด โดยตรงเลย นะแต่ก็ไม่ถึงกับต้องไปเรียนขนาดนั้นหรอกฝึกเอาครับ วิธีวิธีฝึกง่ายที่สุดก็คือพูดต่อหน้ากระจก แต่มาหัดพูด คราวที่เป็นสมณเณรอยู่ก็เหมือนกัน พระอาจารย์บอก อยากเทศเป็นใช่ไหมอยากพูดเป็นใช่ไหม นั่นน่ะ ไปหากระจกมาบานหนึ่งแล้วก็นั่งพูดกับกระจกนั่นแหละ พูดวันแรกเขินมากท่านผู้ชมทั้งหลาย เพื่อนข้างๆก็แอบฟังว่าพูดอะไร นะกลัวจะคุ้นชินก็อยู่ประมาณเกือบสักอาทิตย์นะครับ อาทิตย์กว่าๆถึงจะไม่อายตัวเอง แล้วก็ฝึกพูดหัดพูดเรื่อยมาต่อเนื่อง ทีนี้จิตใจเราก็ฝึกได้ ฝึกก็คือหัดเป็นคนหนักเอาเบาสู้ อย่าบ่ายเบี่ยงเกี่ยงงาน อ่า พ่อแม่ครู มอบหมายงานให้ทำ สังเกตดูก็ได้ลูกหลานเด็กคนไหนเนี่ย ที่เขามีจิตใจหนักแน่นนี่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เขาจะเป็นคนไม่บ่ายเบี่ยงเกี่ยงงาน ยินดีที่จะทำงานเมื่อ พ่อแม่มอบหมายครูอาจารย์มอบหมาย อันนี้นิสัยที่สังเกตได้ง่ายเลย เขาจะรับทำด้วยความเต็มใจตั้งใจ หรือแม้บางคราวไม่มีทำเขาก็จะไปถามคุณครูครับคุณพ่อคุณแม่ครับมีอะไรให้ทำบ้าง อย่างเนี้ย ฝึกง่าย เขามีอุปนิสัย ที่จะเป็นคนหนักแน่น เป็นคนเข้มแข็งเป็นคนเรียนรู้และเป็นคนฉลาดรู้ทันคนได้ อันนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แต่ประเภทที่สอง คือ กึ่งกลาง บอกค่อยทำ ทำเท่าที่บอก บอกให้กวาดก็กวาดแค่นี้ก็เสร็จแล้วไง บอกให้รดน้ำก็รดเฉพาะตรงเนี้ย เรียบร้อยแล้วอีกที่เหลือไม่ได้บอกก็ไม่ได้ทำ อันนี้ก็ต้องอาศัยพูดเยอะหน่อย พาทำหน่อยมอบหมายให้กว้างขวางละเอียดรอบคอบหน่อย นี่กลุ่มประเภทที่สอง ก็ยังฝึกได้ กลุ่มประเภทที่สาม ฟังครับ รับปากแต่ไม่ทำ <laughs> อ่าต้อง โทษที ขู่บ้าง นะหรือ ลาก ดึงตัวไปทำบ้างอันนี้ค่อนข้างหนัก แต่ก็ไม่สายเกินไป แต่ก็ต้องฝึกท่านผู้ชมทั้งหลาย ฝึกให้เขาเห็นคุณค่าของจิตใจ ฝึกให้เห็นคุณค่าของชีวิต พาเขาทำงานครับ นะ พาเขาทำงาน อย่าเลี้ยงเลี้ยงลูกหลานแบบเทวดา อ่าลุงเลี้ยงลูกหลานแบบเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมกิจกรรม พาเขาทำตามเพศตามวัยเขา แล้วเขาจะเรียนรู้ รับผิดชอบ ทำงานมีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีความสำเร็จ มันฝึกให้เป็นคนคิดได้การที่คนเราจะคิดได้นึกได้เนี่ย มันก็ต้องอาศัยการเรียนรู้การสังเกต การจดการจำด้วย ต่อมาฝึกให้เป็นคนคิดเป็น คิดเป็นเนี่ยคิดได้มันก็มีความคิดอ่ะอยู่ธรรมดาแต่การคิดเป็นนี่สำคัญท่านผู้ชมทั้งหลาย คิดเป็นเนาะเออตื่นเช้าช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเรียบร้อยอันนี้คนคิดเป็นครับ มีเงินก็ใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายอันนี้ก็คิดเป็นเรื่องการเงิน เขาคิดเป็นเรื่องการเรียน มีการบ้านก็รับผิดชอบทำการบ้านมีโครงงานก็ทำโครงงานค้นคว้า ที่จะต้องเข้าห้องเรียนออนไลน์ ก็ต้องรับผิดชอบ อันนี้คิดเป็น เป็นประโยชน์เป็นคุณค่า คิดเป็นเงินเงินทอง คิด เป็นตำแหน่งยศศักดิ์คิดที่จะให้ได้ ความรู้ความสามารถความฉลาด อันนี้คิดเป็น ต่อมาคิดสร้างสรรค์ อ่าคิดสร้างสรรค์ก็จำเป็นอีกเหมือนเดิม มองเห็นไปในอนาคตว่าโอ้ที่ฉันเรียนเนี่ย มันคือการสร้างอนาคตให้ฉัน สร้างชีวิตของฉันให้มีคุณค่ามีคุณประโยชน์นี่คิดสร้างสรรค์นะครับ ฉันจะตั้งใจเรียน ฉันจะประหยัดช่วยคุณพ่อคุณแม่ ฉันจะเคารพคุณครูให้เกียรติคุณครูไม่เกเรเสเพเรอะไรเขาคิดสร้างสรรค์ครับ อยู่บ้านเขาจะช่วยบ้านแบ่งเบาภาระ ไม่ให้เป็นภาระของคนทุกคน มีน้ำใจจะช่วยเหลือคนอื่นสงเคราะห์ผู้อื่น ไม่ต้องรอให้คนอื่นบอกอันนี้เขาคิดสร้างสรรค์เป็นขั้นสูงแล้วท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้น เราก็มาเตือนตัวเราให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี ถ้าเราคิดดีคิดงาม แม้สิ่งนั้นจะเป็นอุปสรรค เราก็จะเห็นประโยชน์จากสิ่งที่มันเป็นทุกข์เป็นโทษหรือเป็นอุปสรรค แต่ถ้าคนคิดไม่งามคิดไม่สร้างสรรค์คิดลบ แม้สิ่งนั้นจะดีเขาก็จะบอกว่า ไม่มีเวลา หรือเอาไว้ก่อน ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่เห็นประโยชน์ไม่ลงมือทำ และก็เพิกเฉยกลายเป็นคนเฉยเมยกลายเป็นคนเฉื่อยชา ชีวิตจะพบความก้าวหน้าได้อย่างไรครับ เพราะฉะนั้น ลุกขึ้นมาเตือนตัวเอง พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง ใช้กายเคลื่อนไหวให้เป็นประโยชน์ตนประโยชน์คนรอบข้าง ลุกขึ้นมาเตือนตัวเราใช้วาจา ฝึกพูดให้เป็นประโยชน์เป็นสาระ ไม่อายที่จะพูดความจริงไม่อายที่จะพูดสิ่งที่ไพเราะสุภาพนุ่มนวล ไม่อายที่จะแสดงมารยาทที่ดี ด้วยการไหว้ด้วยการคำนับด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่อายที่จะพูดจาสุภาพนุ่มนวลมีหางเสียง มีสุภาษิตวาจา ไม่อายที่จะคิดสร้างสรรค์ที่จะแสดงความคิดเห็น กับชีวิตตัวเองกับหน้าที่การงานกับการเรียนหรือกับการคนกับคนที่อยู่รอบข้าง ว่าผมคิดอย่างเงี้ย ดีไหมครับเหมาะสมไหมครับพูดเลยครับความคิดทุกความคิดมีความหมาย มีความดีและมีความสร้างสรรค์อยู่ในตัวมันเองแล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องต่อยอด ต้องคบบัณฑิตชีวิตถึงจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีงาม ขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังธรรมะสาระจากวัดเจดีย์ สาธุโขโมทนาภาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันต์อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร